สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีเมษ Aries ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึง ยี่สิบ เมษายน เป็นการทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไพ่ที่ได้ ห้าถ้วย เก้าถ้วย The Hermit สองไม้เท้า อัศวินถือถ้วย The Lovers หกไม้เท้า อัศวินถือเหรียญ ห้าไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า ช่วงนี้ค่อนข้างจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างทำอะไรแล้วมักจะผิดหวัง ทำอะไรแล้วมักจะไม่ได้ตามที่ตัวเองต้องการ บางทีหวังเอาไว้สูงมากเลย อาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะผิดหวังไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ความที่สมหวังก็อาจจะได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางทีอาจจะในเรื่องของความสวยความงามก็อาจจะแบบ เออ ยังไม่ถูกใจตัวเอง ถึงแม้ว่าคนอื่นอาจจะเห็นว่าดูดีแล้ว หรือว่า เป็นคนที่ภายนอกก็ดูสดใสดูดี ไม่ควรจะไปทำอะไรเสริมอะไรเพิ่ม หรือไม่ต้องปรับปรุงแก้ไขอะไร แต่ว่า ใจตัวเองไม่คิดเหมือนคนอื่น ก็คือคาดหวังว่าอยากจะให้ตัวเองดูดีกว่านี้ หรือว่า เอ่อ เป็นอะไรที่สังคมยอมรับมากกว่านี้ การเรียนการศึกษา ที่เคยตั้งเป้าหมายเอาไว้ หรือว่า อาจจะคิดเอาไว้ว่าน่าจะดี พอมาเรียนจริงอาจจะไม่ได้ตามหวัง อาจจะ เอ่อ ไม่ได้ชอบ หรือความชอบอาจจะลดลง ทำอะไรแล้วก็อาจจะต้องมีการตัดสินใจด้วยตัวเอง ถึงแม้ยังจะมีความชอบอยู่ก็ตาม หรือคนรอบข้างก็คอยช่วยเหลือ หรืออาจจะ เอ่อ เป็นสังคมที่ดีก็ตาม แต่ก็ยังคิดว่า สิ่งที่ทำอยู่อาจจะทำให้ ความชอบลดน้อยลง หรืออาจจะทำให้ผลการเรียนดูลดน้อยลงก็ได้ ไม่ได้ตามเป้า สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะเรียนหรือศึกษาอยู่ณปัจจุบัน หรืออาจจะเลือกเรียนหรือศึกษาในอนาคต สถาปัตยกรรมศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ นิเทศศาสตร์ วารสารศาสตร์ ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ศิลปศาสตร์ สหกิจวิทยาการ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ การงานอาชีพ งานก็ ค่อนข้างจะเป็นที่ ดูภายนอกแล้วใครๆเห็นก็ว่า ดูดี ดูมีศักดิ์ศรี ดูสวยงาม หรือดูหล่อเหลา หรือว่าอาจจะดูจากรูปลักษณ์ภายนอก ส่วนภายในอาจจะค่อนข้าง มี เอ่อ ใจรักใจชอบที่ลดน้อยลง อาจจะ ทำอะไรแล้วค่อนข้างที่จะต้องมีการวางแผน หรือทำแล้วอาจจะมีการก้าวหน้าได้ยาก ส่วนใหญ่แล้วก็จะอาศัยความรักความชอบในการเข้ามาทำ ถ้าไม่มีจิตรักจิตชอบก็อาจจะอยู่ค่อนข้างยาก การงานอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะทำอยู่ณปัจจุบันหรืออาจจะ เลือกทำในอนาคต พริตตี้ เอ็ม ซี วี เจ ดี เจ ดารานักแสดง ผู้ประกาศข่าวผู้สื่อข่าวหรือผู้ที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังวงการบันเทิงต่างๆ หรืออาจจะเป็น นักวางแผนนักวิชาการ เอ่อ หรือพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำเกี่ยวกับ การ เอ่อ ส่งคนไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือไปทำงานต่างประเทศ หรืออาจจะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำเกี่ยวกับ Import Export หรือนำเข้าส่งออก หรืออาจจะเป็น งานที่ค่อนข้างจะมีใจรักใจชอบที่เป็นงานที่อาจจะต้อง ตัดสินใจโดดเดี่ยว ตัดสินใจด้วยตัวเอง ทำงานเดี่ยว ไม่ได้เป็นงานกลุ่ม อาจจะเป็นงานที่ค่อนข้างที่เกี่ยวกับในเรื่องของการจัดอีเวนต์ พวกงานแต่ง หรืองานรื่นเริง หรืองานวันเกิด หรืองานฉลองวันเกิด หรืองานแซยิดต่างๆ ที่อาจจะต้องมีความพยายาม เอ่อ ค่อนข้างสูง หรือต้องได้รับการเชื่อถือ การเงิน เงินรายได้รายรับส่วนใหญ่ก็จะได้รับประจำเป็นเงินประจำ เอ่อ อาจจะเป็นช่วงที่ยังไม่มีเงินเหลือเก็บสักเท่าไหร่ อาจจะต้องมีการวางแผนการเก็บเงินวางแผนการใช้จ่ายเอาไว้บ้าง เอ่อ ในส่วนของโชคลาภ มีโชคลาภ แต่ส่วนใหญ่โชคจะมาจาก ในสถานที่หรือสังคมที่เรียนหรือที่ทำงาน อาจจะเป็นโชคเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้มากได้มาย จะไม่ใช่โชคที่มาจากการเสี่ยง แล้วก็ไม่ใช่โชคที่มาจากการลงทุน ไม่ควรจะเสี่ยงโชค ไม่ควรจะลงทุน ถ้าเป็นไปได้ก็จะต้องวางแผนการเก็บเงินวางแผนการใช้จ่ายเอาไว้บ้าง สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความกดดันตัวเอง หรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบผลักดัน หรือพยายามชักจูงโน้มน้าวจิตใจของตัวเองให้ค่อนข้างที่จะ ทำอะไรที่จะต้องอยู่เหนือคนอื่น หรือจะต้องดีกว่าคนอื่นตลอด อาจจะทำให้เกิด เอ่อ ภาวะเครียดของจิตใจสะสม อาจจะทำให้เกิดโรคทางร่างกายตามมาได้ ทางที่ดีก็อย่ากดดันตัวเองให้มาก จะต้องผ่อนคลายบ้าง ในส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก คนโสด ก็อาจจะเป็นช่วงที่ เอ่อ อยากจะมีรักอยู่ แต่ก็อยากจะอยู่คนเดียว คือสองจิตสองใจ เพราะบางทีว่าอาจจะเจอความรักแล้วอาจจะกลัว คบๆกันไปสักพักนึงอาจจะเจอข้อเสียมากกว่าข้อดีหรือการเข้ากันไม่ได้ แต่ว่าอาจจะต้อง เอ่อ ทำใจไว้บ้าง เผื่อใจไว้บ้าง อย่าคาดหวังสูง แต่ก็จะได้พบเจอเจอคนที่แถวละแวกบ้านของ พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทมิตรสหาย หรืออาจจะแนะนำมาให้ก็ได้ เป็นคนที่คุณวุฒิวัยวุฒิใกล้เคียงกัน เอ่อ อาจจะเป็นคนพูดจาดีพูดจาหวาน พูดจาน่าฟัง หรืออาจจะเป็นคนช่างเอาอกเอาใจ หรืออาจจะดูสวยดูหล่อดูโดดเด่น หรือดูมีเสน่ห์ก็ได้ อาจจะต้องดูดูคบคบกันไปก่อน อาจจะต้องใช้ระยะเวลา ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ ทำอะไรก็ดูประสบผลสำเร็จดี แต่ก็มีเรื่องของความกดดันเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะ ไม่ว่าจะรักในวัยเรียนหรือรัก เอ่อ ในวัยทำงานก็จะมีปัญหากดดันมาจากที่เรียนที่ทำงาน หรืออาจจะกดดันมาจากในเรื่องของวิชาความรู้หรือว่า เอ่อ ประเภทงานที่ทำอยู่ แต่ก็อาจจะต้องพูดคุยกัน ถ้ามีปัญหาอะไรก็ปรึกษากันจะได้ช่วยกันแก้ไข แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน ก็ต่างคนต่างก็พยายามที่จะทำความเข้าใจซึ่งกันและกันในรอบๆด้าน